ไม่ให้แม่หมั่นไส้มันได้ยังไงล่ะคะ ดูสิคะ ลาเต้จะกินหญ้านะคะ ก็ต้องเอาตัวเข้ามาขวางลาเต้ จะต้องมานอนอย่างเงี้ย กินน้ำเหมือนกันค่ะ จะต้องเอาตัวเข้ามาขวาง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะอะไรนักหนากันนางหวานเนี่ย อะ ดูดิคะ ลาเต้กินกินกินสะดวกไหม กินมีความสุขไหม ดู ดูนางทำ ดูนางทำค่ะ เนี่ย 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 ความแหลของนางเนี่ย เนี่ยดู ลาเต้จะกินหญ้าใส่หัวจะอะไรก็ไม่เป็นไร หวานทนได้ค่ะ หวานทนได้ อืม ดูนางทำ อืม ดูสิคะ อืม จนลาเต้รำคาญต้องหนี อ่า ลาเต้หนีแล้วนะ ลาเต้หนีแล้ว รำคาญแล้ว ฉันกินไม่มีความสุข อืม ลาเต้อิ่มแล้วนะคะ จนลาเต้ไปนอนตรงนู้น นางก็ยังอยู่ที่เดิม <laughs> หวาน หวานเอ้ย หวาน หนูหลับป่ะลูกเนี่ย หวานเอ้ย หวาน นิ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะว่าแม่อ้อมจะจับนางแล้วนางจะตื่นไหม <laughs> เนี่ยทำไมลูก หลับเหรอลูกเหรอ หวานหลับเหรอคะ หวานหวานหลับเหรอคะ ตาเนี่ย นางอายุแปดขวบแล้วแหละ อืม ลาเต้เพิ่งจะ สี่ขวบกว่า เกือบเกือบห้าขวบ สุดหล่อของนางละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลาเต้เขาหล่อค่ะ เขาเป็นกระต่ายที่หล่อค่ะ หวานหวานก็เลยรักเขามาก ดูนางหวานสิคะ ง่วงหรือไงหวานฮะ ฮะ ง่วงเหรอลูกเหรอ เห็นไหมคะ นอนก็ต้องนอนข้างกัน ใจน้องนาง รักไม่จางไม่ห่างเลย นู่นน่ะแม่หมั่นไส้มันพูดจริงๆอ่ะ หมั่นไส้ไอ้หวาน คือ เป็นตัวเมียตัวเดียวในบ้านนะคะ แล้วมันก็แบบว่าแหลมาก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 เลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแม่ทำเสียงสูงหน่อยมันพงหัว <laughs> ฮะ มันแผลนะ นอนไปสิ นอนไป อืม หวานบางทีมีกลด้วยนะคะ คือนางอายุเยอะแล้วน่าจะมีเสียงกลคึกคักคึกคักนิดหน่อยแม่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  เหมือนคู่รักแบบคู่รักหวานแหววเห็นไหมคะแบบ ที่แบบต้องนอนเคียงกันอย่างเงี้ย บอกจริงอะแม่หมั่นไส้ <laughs> อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรัก รักกันตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกันและกัน แม่อ้อมร้องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ดูสิคะเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้นี้คนละท่านะคะอันนี้อีกท่าหนึ่งเมื่อกี้นี้เขาหันหน้าไปทางเดียวกันแต่อันเนี้ยเขาหันสลับกัน คือ รักกันมาก <laughs> รักจนแม่หมั่นไส้ค่ะ